อย่างกรณีล่าสุดนะฮะ อย่างการแข่งขันในการ Global Esports Cup Dota ทู Season หนึ่ง เนี่ย ทีมแชมป์เนี่ย ที เอ็น ซี เนี่ยเขาไปไม่ได้ ซึ่งเราเนี่ย Signature Touch เนี่ยได้สิทธิ์เป็นรองแชมป์ต้องควรจะได้ไป
อืม
แต่ว่าปรากฏว่าเขากลับให้สิทธิ์กับคนอื่นไป กรณีนี้เป็นมายังไงแล้วสมาคมเนี่ยสามารถช่วยอะไรตรงไหนได้บ้างครับ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นร้อนพอสมควรนะครับ ถ้าจะว่าไปคนอื่นก็คงจะมองข้ามไปหมด แต่เราในฐานะสมาคมไทยสปอร์ตเนี่ยคงจะเพิกเฉยไม่ได้นะครับ อย่างอย่างกรณีนี้เนี่ยจริงๆมันคือตามมารยาทแล้ว Signature Trust ควรจะได้รับเชิญไปหารองแชมป์นะครับ แต่ว่าหลังจากที่มีการสอบถามเจ้าของทีม Signature ไป หรือว่าทางทีมผู้จัดไปเนี่ย มันกลายเป็นว่าต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองนะครับ ทางรายการเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอ้างอ้างด้วยเหตุผลที่ว่าเรื่องของวีซ่า ต่อให้เราบอก Signature Trust Signature Trust ก็ไม่สามารถจะทำวีซ่าไปได้ทันนะครับ ก็เลยถือวิสาสะต้องใช้คำนี้ ทางรายการเองถือวิสาสะที่จะเชิญทีมเกาหลี เอ็ม วี พี Phoenix ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นั้นก็แพ้ Signature Trust ด้วยไปแทนด้วยเหตุผลที่ว่าพวกเขาไม่ต้องมีวีซ่าครับเกาหลี สามารถไปที่ลิทัวเนียได้เลย นั่นก็คือเหตุผลที่เขาอ้างกับเรา แต่จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าตามหลักความเป็นจริงสากลโลกแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีการแจ้งให้กับทีมรองแชมป์ที่ควรจะได้สิทธิ์ว่าโอเคมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะ มันมีเหตุผลเรื่องของความทางด้านเวลามา ซึ่งถ้าจะดำเนินรายการต่อไปได้เนี่ยตามแผนมันต้องเป็นแบบนี้ อธิบายให้ทีมที่ได้สิทธิ์เข้าใจ แต่กรณีเนี่ยมันเหมือนกันไม่ได้มีการแจ้งมา Signature Trust ทราบพร้อมกับทุกคนคือพวกเราตั้งแต่ต้นต้นทางเขาออกข่าวมา ในกรณีของสมาคมไทยอีสปอร์ตผมว่าในเคสนี้ควรจะเป็นกรณีศึกษากรณีตัวอย่างครับ สมาคมไทยอีสปอร์ตก็คงจะติดต่อไปเบื้องแรกที่ต้องทำเราคงต้องไปเช็คว่าลิทัวเนียเนี่ยมีสมาคม e-sport ภายใต้สังกัดหรือยัง หมายถึงว่ามีสมาคม e-sport ของลิทัวเนียหรือยังภายใต้สมาพันธ์ e-sport โลกนะครับเราก็คุยผ่านสมาส่งเรื่องผ่านสมาพันธ์ e-sport โลกเลยแล้วตรงไปที่ลิทัวเนียนะครับหรือว่าจะเป็นการคุยผ่านสมาคมเองก็ตามนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าลิทัวเนียไม่มีสมาพันธ์ e-sport เออไม่มีสมาคม e-sport ของลิทัวเนียนั่นหมายความว่าเอ่อทางสมาคมไทย e-sport ก็ต้อง direct คุยตรงไปที่เจ้าของรายการว่าเฮ้ยนักกีฬาที่เข้าแข่งของไทยทุกทีมเนี่ยอยู่ภายใต้สมาคม e-sport นะคุณจะมาทำอย่างนี้กับพวกเขาไม่ได้คุณต้องมีจดหมายเชิญหรือว่าเป็นจดหมายอย่างกรณีครั้งนี้ก็ต้องมีจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นทางการมาเพื่อจะเชิญหรือเพื่อจะปฏิเสธการเชิญในครั้งนี้เช่นชี้แจงมาให้ทีม Signature Trust Signature Trust ได้รับทราบไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์กรณีซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับคือผมคิดว่าครั้งหน้าเนี่ย ทีมที่โชคร้ายอาจจะไม่ใช่ Signature Touch ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของรายการก็ควรจะให้เกียรติรายการของตัวเองด้วยว่าเฮ้ยคุณให้แชมป์กับรองแชมป์ได้ไป แต่อยู่ดีคุณมาทำลายสิทธินั้นทำลายความฝันของเด็กๆนะครับ เราในฐานะสมาคมไทยอีสปอร์ตต้องออกมาทำให้เคสนี้เป็นกรณีศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีการติดต่อไปในเบื้องต้นว่าเออใครจะออกมารับผิดชอบกรณีนี้อะไรยังไง อย่างน้อยที่สุดก็คงจะต้องมีจดหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรจากทางผู้จัดรายการนะครับ มาส่งตรงมาที่ทางสมาคมไทยสปอร์ตหรือต้นสังกัด Signature Touch ครับ